กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือจาก Tree of Savior นะครับเขาใช้ชื่อคำว่า Re:Tree of Savior เลยครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับก็เป็นทีมพัฒนาเดียวกับคนที่พัฒนา Ragnarok Online เลยนะครับเขาทำเกม พี ซี มาก่อนนะครับก็ชื่อ Tree of Savior เนี่ยแหละครับเปิดให้บริการมาหลายปีแล้วนะตอนนี้ก็คือทำเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับซึ่งมันจะไม่ได้เล่นเหมือนเดิมนะครับมันจะกลายเป็นแนว auto MMO ทั่วไปแทนครับฟังไม่ผิดนะครับกลายเป็นแนว auto MMO ทั่วไปในมือถือแทน สิ่งที่ท่านผู้ชมควรรู้กันเลยก็คือว่าตอนนี้มันไม่ได้เปิดในประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าจะมีภาษาไทยก็ตามนะครับเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาเจอแบบนี้แสดงว่าไม่ได้ต่อ วี พี เอ็น นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปต่อ วี พี เอ็น ให้เรียบร้อยก่อนนะครับใครไม่มี วี พี เอ็น ก็ใต้คลิปเลยผมมีลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วไปดาวน์โหลดแล้วก็เปิด วี พี เอ็น ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ปิดเกมแล้วเข้ามาใหม่ครับ เมื่อท่านผู้ชมเข้าสู่เกมนะครับถ้าเจอคำว่า Natural Healing ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจคือมันกำลังโหลดข้อมูลอยู่นะครับก็รอมันแป๊บหนึ่งกันแล้วกันทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนภาษาท่านผู้ชมอยู่ด้านขวาครับมันจะมีการตั้งค่าเห็นไหมเนี่ยแหละมันจะมีการตั้งค่าภาษาไทยด้วยนะครับก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับแค่นั้นแหละจบแล้วก็เวลาเข้าไปเล่นครั้งแรกมันจะมีให้ล็อกอินซึ่งก็ล็อกอินได้เยอะแยะครับ Facebook Google อะไรเงี้ยพอดีผมล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีให้เลือกนะมีอันเดียวเนี่ยตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นคำว่าเริ่มเกมแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเราสามารถเข้าไปเล่นได้แหละก็แค่นี้แหละจบอย่าลืมนะฮะต้องต่อ วี พี เอ็น ไว้นะครับจนกว่าเราจะเข้าไปในเกมได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกมันจะมีการโหลด patch ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละพอมันโหลด patch อะท่านผู้ชมก็ปิด วี พี เอ็น ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นแต่พอมันโหลดเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องต่อ วี พี เอ็น ใหม่อยู่ดีเข้าใจไหมเพราะนั้นจำไว้ถ้าเกิดว่าเรายังเข้าเกมไม่ได้นะครับให้ปิดเกมทิ้งไปก่อนเลย Kill Task หรืออะไรก็ได้ปิดเกมทิ้งไปก่อนแล้วต่อ วี พี เอ็น แล้วเข้ามาใหม่พอถึงจังหวะเนี้ยเราปิด วี พี เอ็น ได้แล้วเพื่อที่เราจะได้เล่นได้สะดวกขึ้นนั่นเองครับ สำหรับอาชีพเริ่มต้นนะครับจะมีทั้งหมดห้าสายด้วยกันนะครับก็คือสายแรกเลยคือ Swordsman นะครับซึ่ง Swordsman เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Highlander Murmiller ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ Murmiller แล้วก็ Peltasta ได้นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนไปมาได้อิสระเลยนะถ้าเกิดใครไม่มั่นใจว่าตัวละครไหนมี skill อะไรเรากดที่รูป skill ดูได้เลยครับมันจะมีแอนิเมชันให้ดูครับเพราะว่ารายละเอียดเล็กน้อยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้ไม่ได้ล็อกเพศนะครับเปลี่ยนได้ครับผม ส่วนอาชีพที่สองนะครับด้านซ้ายก็คือจะเป็น Wizard นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นนักเวทเลยเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้ให้ดูด้วย อาชีพต่อไปครับ Archer ครับอันนี้ก็คือเป็นสายโจมตีระยะไกลนั่นเองครับ อาชีพต่อไปคือ Cleric นะครับใครอยากจะเล่นสายพระสนับสนุนแล้วก็ต้องอาชีพนี้เลย แล้วก็อาชีพสุดท้าย Scout นะครับใครที่ชอบเล่นแบบนักคงนักฆ่า assassin อะไรเงี้ยก็คือจะต้องเล่นอาชีพนี้นะครับ เมื่อท่านผู้ชมเลือกตัวละครได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการแต่งตัวเล็กน้อยนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีทรงผมเล็กน้อยใช่ไหมครับอ่าสีพงสีผมทำได้นะครับแล้วก็คิ้วทำได้โทนสีผิวอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นเป็นสักพักนึงเนี่ยมันจะมีซาลอนครับสามารถเปลี่ยนได้มากกว่านี้ครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าเป็นแนว auto MMO เลยนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายก็ได้ครับ มันจะมี quest ขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเป็น quest สีฟ้าอันนี้คือ quest รองนะครับ อันนี้แนะนำให้ทำนะ ให้ทำให้หมดนะครับ เพราะว่า quest รองหลายๆ quest เนี่ยมันจะเป็นการสอนการเล่นเปิดระบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอย่างเช่นระบบซาลอนเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ทำ quest รองเลย เราก็จะไม่ได้ตัวของตัวไปเปลี่ยนทรงผมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วน quest หลักก็คือจะเป็น quest สีเขียว เมื่อเราเล่นไปสักพักนะครับ ก็จะมีเหมือนกับบอสประจำแผนที่อะไรเงี้ยให้เราสู้ต่อเพื่อที่จะปลดล็อกเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับ ก็สนุกดีนะ เพราะว่าคือเราเพิ่งมาเล่นอ่ะ ตัวละครเรายังอ่อนๆอยู่ไง เรายังไม่สามารถยืนชนบอสได้อะถ้าของเราไม่ถึงยืนชนไม่ได้นะครับ โดนตีประมาณสองทีก็ตายแล้วอะไรเงี้ย เราก็ต้องเล่นเองครับ คอยหลบคอยอะไรด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดหลบไม่ทันก็อาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ ก็สนุกดีครับก็สู้นานอยู่เหมือนกันอะว่ามันจะตาย สำหรับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือเรื่องของอาชีพถูกไหมครับ Re:Tree of Savior เนี่ยใครเคยเล่น พี ซี มาจะรู้ว่าเรื่องของอาชีพเนี่ยจะมีความหลากหลายมาก คือเวลาเราเลื่อนคลาสมันอยู่ที่เราใช่ปะว่าเราจะเลือกคลาสอะไรถูกไหมครับ มันสามารถสลับสลับเปลี่ยนไปไปมามาได้ พอมาในเวอร์ชันมือถือมันไม่ได้เป็นแบบใน พี ซี แล้วนะครับ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยเลือกตัวไหนมาเราก็เล่นตัวนั้นไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะมี quest ขึ้น ก็คืออยู่ด้านซ้ายตรงนี้นี่แหละ เออพอ quest มันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถไปทำการเปลี่ยนอาชีพได้นะเมื่อเราทำการเปลี่ยนอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาดูด้านขวาบนเห็นไหมเปลี่ยนคลาสได้เลยทันทีนะครับไอเนี่ยผมเปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้วดู skill ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ เออถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็ทำได้ง่ายๆ กลับไปที่ wizard แล้วกดเปลี่ยนคลาส แค่นี้แหละ คือมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลาแทน แล้วก็เลเวลมันจะแยกกัน นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมได้อาชีพใหม่มาจาก quest เอยหรืออะไรเอยเนี่ย แล้วก็ต้องมานั่งเก็บเลเวลใหม่ เข้าใจใช่ไหมครับ เออ ต้องมานั่งเก็บเลเวลใหม่ เป็นเลเวลของ job นั่นเองนะครับ ทีนี้พอท่านผู้ชมเก็บเลเวลของ job ไปขึ้นไปเนี่ย มันจะได้ไอ้แต้มเขียวๆมา ซึ่งแต้มเขียวเนี่ยครับจะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มานี้ก็ได้นี่นี่เห็นไหมมันใช้ในการอัปเกรดครับ ก็จะมีการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรา เห็นไหมครับ อ่า ลองดูก็แล้วกันนะ เป็นภาษาไทยแล้วนะฮะ ก็สบายสบายกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ มีภาษาไทยบอกนะฮะ นอกจากนี้ครับ มันยังมีระบบทหารรับจ้างด้วย ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนตรงเนี้ย ท่านผู้ชมเล่นแป๊บเดียวอ่ะ ประมาณเลเวลสามเลเวลสี่ก็ได้แล้วนะ คนเนี้ยได้มาฟรีๆเลยจากในเรื่อง แต่ว่ามันมี stamina นะครับ ก็คือมันจะต้องถ้าถ้าเกิดหมดอ่ะต้องรอเวลาให้มันขึ้นมาครับ แล้วถ้าเกิดจะเอาเขาลงไปก็กดร่วมทางเนี่ยแหละ เห็นไหมนี่เขาบอกว่าเมื่อร่วมทางจะถูกหักห้าแต้มนะครับจัดไปห้าแต้ม คำถามต่อมาคือแล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเราทำอะไรกับเขาได้ไหมนะครับ เราคลิกที่ตัวเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีแบบเนี่ยให้กำลังใจนะครับ มีข้อมูลนะครับ ซึ่งสามารถขอเป็นเพื่อนได้ แต่ไม่เห็นมีการขอเป็นปาร์ตี้เห็นไหมครับ มีแต่ขอเป็นเพื่อนเนาะตรงนี้ แล้วก็ผมไม่เห็นว่ามีระบบปาร์ตี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าเล่นเล่นตามเขาเรียกว่าอะไรเออตามเนื้อเรื่องอะถูกแล้วเนาะมันไม่มีการตั้งตี้นะในช่วงแรกอะผมไม่เห็นเลยในหน้าจอเนี้ยไม่มีการตั้งตี้เลยไหมครับ โดยปกติเกม MMO ในมือถือเนี่ยมันจะมีหน้าจอตรงนี้ใช่ไหมครับที่เป็น quest ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นปาร์ตี้แต่คือเกมนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดเมนูมาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะ add บริเวณตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือเผื่อเราหากันไม่เจอไง แล้วก็เราจะเห็นคำว่าทีมครับ แต่มันไม่ใช่ทีมที่ชวนเพื่อนนะครับ มันกลายเป็นว่าเราสามารถสร้างตัวละครเพิ่มแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมลองไปสร้างตัวละครเพิ่มให้ดูเลยกันแล้วกันครับ วิธีการสร้างตัวละครเพิ่มก็ไปที่เมนูเนาะ เสร็จแล้วก็ไปด้านขวาล่างครับ เปลี่ยนตัวละคร ท่านผู้ชมเนี่ยจะถูกวาร์ปกลับไปยังที่พัก ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ ที่พักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะ ก็สร้างตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับ นี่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  แล้วก็กดตัวนี้นะครับ สร้างตัวละคร เดี๋ยวผมจะลองสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเอาเป็นคีริกแล้วกัน อ่า ก็เป็นผู้หญิงแล้วกันรอบนี้ สร้างสร้างไปเลย โอเค สร้างมาเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสู่ระบบทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเข้ามาในระบบทีมท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ของอีกอาชีพหนึ่งที่เราสร้างไว้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อเราคลิกไปเนี่ยจะเห็นแค่ว่ามันมีแค่คำสั่งตัวของการดูว่าตัวละครเนี้ยใส่ของอะไรอยู่กับ costume อะไร แล้วก็มีการกำหนดตัวแทนนะครับอ่ะลองดูเลยก็แล้วกัน ตัวแทนนี่เปรียบเสมือนเป็นเป็นเหมือนกับ ไอ ดี หลักอะใช้คำว่าอย่างนั้นได้เลยนะครับ แล้วพอเราออกมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็เป็นไปอย่างที่ผมสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะไม่มีเรื่องของการเล่นคนเดียวในโหมดเนื้อเรื่อง ก็คืออาจจะต้องเป็นพวกกิจกรรมพวกนี้ต่างหากนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเจอละอันหนึ่งอยู่ในท้าทาย raid boss อย่างเงี้ย อันนี้แหละคิดว่าน่าจะเป็น co-op ครับ ทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่อีกไฮไลท์อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องของการตกแต่งบ้านและทำฟาร์มนั่นเอง ท่านผู้ชมสามารถเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวละครนะครับ แล้วก็กลับไปยังที่พักนะครับ อ่า มันก็คือหน้าจอนี้แหละจำได้ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนได้นะ เดิมทีมีแค่เตียงอันนี้อันเดียวกับอันนี้นะครับ ท่านผู้ชมเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ ก็จะได้รับของเพิ่มเติมมา รวมไปถึงการซื้อด้วยนะครับ การซื้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ร้านค้าที่พัก ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้นะครับ ใช้เงินไม่ค่อยเยอะนะ อ่าเดี๋ยวผมเอาอะไรดี เชอร์รี่แล้วกันสักสองอัน กดซื้อไว้ เออ นะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ในที่พักนะ มีฟาร์มด้วยนะ มีมีปลูกผักด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวผมซื้อไปเพิ่มนิดนึงแล้วกัน ซื้อแล้วเก็บไปก่อน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยทำการตกแต่งกัน เวลาตกแต่งก็ด้านล่างเลยจัดวาง เนี่ยก็ตกแต่งได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะที่ผมซื้อมานะครับ นี่ เป็นไง ก็แค่นี้แหละนะครับ ก็เหมือนเกมทั่วไปเนาะ ตกแต่งได้ครับ ตกแต่งห้องได้หมุนเหมือนอะไรได้นะครับ จะยกเลิก cancel จะยกกลับอะไรได้หมด นะได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่คือจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มครับ เวลาเราไปที่ฟาร์มให้กดบริเวณด้านซ้ายล่างครับ พอดีรูปผมบังอยู่นะ กดเสร็จปั๊บเนี่ยมีคำสั่งไปที่ฟาร์มเห็นไหมครับก็กดไปได้เลยนะฮะ เนี่ยมาถึงฟาร์มเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอเค ทีนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมมีการวางไอ้พวกนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งต้องรอเวลามันผ่านไปครับ เดี๋ยวมันจะผลิตผักให้เราเนี่ยดูด้านบนเห็นไหมเออ มันมีพวกผัก มีพวกเนื้อ มีพวกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ คือคงเอาไว้ craft ของนั่นแหละ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยมีแบบแปลนไง แล้วดูด้านซ้ายดิ มีการทำอาหารด้วยนะ มีภารกิจด้วย มีแท่นตกแต่ง มีตู้เพลงด้วย ซึ่งซึ่งน่าสนใจมาก อันนี้เราต้องเล่นไปไกลกว่านี้นะครับ แต่ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกผักเพิ่มครับ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว <laughs> ปลูกผักเพิ่ม อันนี้ผักหรือหญ้าวะ ถ้าเป็นหญ้านี่ไม่ออกไม่ออกดอกนี่ร้องไห้เลยนะ สร้างฟรีเลยเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการแลกเปลี่ยนไอเทมกันดีกว่านะครับ ซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้ว ตอนผมคลิกที่ตัวละครอื่นอ่ะ มันไม่ได้มีเรื่องของการเดลของหรือดิวของนะครับ ก็จะใช้ระบบตลาดแทนตรงนี้เห็นไหม เออ ก็คือจะเป็นระบบตลาดแทนนะครับ ก็จะมาฝากของซื้อของก็ทำได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งใช้เงินในเกมนะครับ สบายๆนะอันนี้ก็แล้วแต่เลยใครจะเอาอะไรขายก็ลองดูกันแล้วกัน เนี่ยผมมีของเต็มเลยเนี่ย ขายแล้วใครจะซื้อถามจริง <laughs> เออ ถ้าเกิดว่าขายตรงนี้ไม่ได้นะ เปิดกระเป๋าขายเอา ตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ยเนี่ยขายเอาตรงนี้เลยก็ได้ นี่ได้ตังค์เหมือนกันเห็นไหมไม่ต้องรอคนขายได้เหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้เกมนี้จะมีเรื่องของน้ำหนักเต็มหรือว่ากระเป๋าเต็มด้วยนะ ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเต็มเนี่ยเราสามารถที่จะมากดที่คลังทีมก็ได้นะครับเนี่ยกดที่คลังทีมเสร็จปั๊บเราก็หย่อนของไปได้เลยนะครับ คือเกมนี้มีเมืองก็จริงแต่ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่เมืองก็ได้ไง เราทำที่ตรงนี้ได้ การขายของเมื่อกี้ก็เห็นไหมทำที่ตรงไหนก็ได้นะครับไม่เป็นไร แต่ในเมืองมันอาจจะมีแบบว่าร้านซาลอนไงที่ผมอธิบายให้ฟังอ่ะร้านซาลอนเอาไว้เปลี่ยนแบบเสื้อผงเสื้อผ้าไม่ใช่เสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนทรงผมอะไรเงี้ยซึ่งตัวเกมมันสอนอยู่แล้วนะครับเล่นไปแป๊บๆเดี๋ยวก็เจอนะครับอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ฝากของก่อนกระเป๋าจะเต็มครับเพราะพวกนี้ยัง craft ไม่ได้ใช่ไหมเออเก็บของไว้ก่อน <laughs> ไหนๆก็เข้ามาที่กระเป๋าแล้วนะครับซึ่งกระเป๋าเนี่ยนอกจากจะขายของแล้วเก็บของได้แล้วเนี่ยสามารถอัปเกรดผ่านระบบตรงนี้ได้เลยนะครับคือคลิกตรงนี้ก็ได้นะมันจะมีการ level up กับการตีบวกหรือเราจะไปที่ตัวเมนูก็ได้มันจะมีเรื่องการขัดเกลาการขัดเกลานี่คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกดูแล้วกันวิธีการอัปเกรดคือใช้หินแบบนี้ครับ บางทีเราได้จากการเก็บแร่ข้างทางด้วยนะไอ้พวกเนี้ยเออแล้วก็ได้จาก quest ด้วยอะไรด้วยนะครับอ่านอกจากหินแล้วก็คือใช้ไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบเท่านั้นเองจบก็จะเป็นการ level up ได้แค่นี้ครับง่ายๆเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการตีบวกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเอ่ออันนี้เนาะที่ผมใช้นะการตีบวกเนี่ยจะต้องใช้ทั่งตีเหล็กนะครับซึ่งมันได้จากตาม quest อีกแล้วครับท่านอันนี้แหละนะก็สามารถที่จะตีบวกขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเวลาเข้ามาในเมนูไหนครั้งแรกมันจะมีสอนไงแต่มันดันสอนเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองตีบวกเลยก็แล้วกันอันนี้มันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร เป้งเป้งเป้งเรียบร้อยครับก็กลายเป็นบวกหนึ่งเลยนะครับไม่เหมือนเลเวลนะเลเวลกับตีบวกมันคนละอันกันนะครับ ส่วนอันต่อไปเป็นการหลอมครับการหลอมก็คือเราต้องไปหาไอเทมที่เกี่ยวข้องมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มนะครับว่าไอของที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะมี option เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างซึ่งไอ้นี่ผมได้ง่ายมากเลยนะผมไปตีมอนแป๊บๆมันเด้งขึ้นมากลางหน้าจอเลยเหมือนเป็นอะไรไอเทมอ่ะเออก็ได้ได้ง่ายนะเนี่ยบอทไปแป๊บเดียวได้มาตั้งห้าก้อนเนี่ยลองดูดิ อืม INT บวกสองฟื้นฟู เอส พี เออนี่นี่ใช้ได้ใช้ได้เสียหาย critical ยี่สิบแล้ว มีบวกอัตราคีไหมเนี่ยเออช่างมันก็แล้วกันใครอยากมาลองหลอมเปลี่ยน option ก็ลองเล่นดู ส่วนนั้นต่อมาครับเพิ่มขีดจำกัดอันนี้คือเราต้องตีบวกไอตัวไอเทมให้เลเวลตันก่อนถึงจะมาเพิ่มขีดจำกัดได้นะครับอันนี้ก็ขอข้ามแล้วกันเนื่องจากไม่มีแล้วก็จะมีเรื่องการตีบวกการ์ดด้วยเออ เวลาเราเล่นๆอยู่อะครับแป๊บเดียวอะมันจะมีเรื่องของระบบการ์ดด้วยนะ ซึ่งเราสามารถเอาการ์ดเนี่ยไปติดในอุปกรณ์ได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดที่กระเป๋าแล้วมาที่ตรง costume อะครับ เออ แล้วคลิกที่ costume มันจะมีการ์ดเห็นไหมครับ อันนี้ได้มาจาก quest เล่นแป๊บๆก็ได้นะครับ เราสามารถกดที่ตัวบวก แล้วถ้าเกิดเรามีการ์ดอะเราสามารถเอามาใส่ได้นะครับ ใส่ใน costume นะ มันก็จะเพิ่มความสามารถเห็นไหมครับ อย่างเช่นช่วงแรกเราได้การ์ด golem มาเนี่ยเขาบอกว่าถูกโจมตีด้วยการยิงจะบล็อก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Wood Spirit คืออันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะได้ค่า con นะครับ ค่าความถึก แล้วก็ max เอช พี ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นบอสนะ เออ มันเป็นบอสตามตามตามเนื้อเรื่องอ่ะ เล่นไปแป๊บหนึ่งก็จะเจออะไรเงี้ย ซึ่งไอตัวต้นไม้ที่ผมเอาให้ดูตอนต้นคลิปนั่นแหละ เหมือนกันเหมือนกันอ่าได้มาจากบอส สำหรับระบบหลักๆ ที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ในช่วงต้นเกมก็จะมีราวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นปลีกย่อยเหรอ ก็อย่างเช่นพวกความสำเร็จหรือ quest อะไรเงี้ย อันนี้มีทุกเกมอยู่แล้วเนาะ มารับรางวัลกันเองนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการสำรวจ อันนี้ก็จะเป็น quest เหมือนกันนะครับ เป็น quest เหมือนกันอ่ะ ก็รับรางวัลให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็จะมีอันต่อไปนะครับ เป็นการเช็คอิน ก็รางวัลสามอันนี้เป็นรางวัลหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วก็มีรางวัลพักผ่อนด้วยนะ เวลาท่านผู้ชมไม่ได้เล่นเกมเนี่ย ออฟไลน์ไปกลับเข้ามาเนี่ย มันก็จะสามารถให้เราเลือกได้ แต่ว่า แต่ละอันเนี่ยมันจะต้องมีเวลาขั้นต่ำอยู่ อย่างเช่นผมออฟไลน์ไป ห้าสิบ นาทีผมถึงจะรับกล่องนี้ได้ เข้าใจใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าเลือกรับได้นะ แต่คือต้องรอเวลาด้วยถึงจะเลือกรับได้นะครับสองอันนี้อธิบายไปแล้วก็คือจะเป็นพวกภารกิจประจำวันใช่ไหมครับอ่านั่นแหละ quest ก็ก็ quest เออ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่า quest ไหนที่เราทำเนี่ยเงื่อนไขเป็นยังไงก็สามารถคลิกเข้ามาดูแบบละเอียดขึ้นได้ที่นี่นะครับได้ที่นี่ แล้วมันก็จะมีหลาย quest นะไม่ใช่ quest หลักอย่างเดียว quest นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหม quest ประจำอาชีพก็มีนะอันนี้ต้องเล่นไปเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นคอลเลกชันนะครับก็ยังไม่เปิดก็ข้ามเลยก็แล้วกันฮะ แล้วก็ระบบทีมพูดไปแล้วใช่ไหมเพื่อนพูดไปแล้ว แล้วก็มีระบบกิลด์ด้วยนะครับ หากิลด์อยู่ไหนดิมีใครรับผมอีกวะเนี่ย ไม่จำกัดไม่จำกัดเข้ากิลด์คนไทยมีไหมเนี่ยคือมันเปิดสามภาษานะ ญี่ปุ่นเกาหลีไทยอ่ะมีแต่คนญี่ปุ่นเวรกรรมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเข้าสักอันหนึ่งอันนี้แล้วกัน ดูข้อมูลกิลด์ดิโอ้หัวหน้ากิลด์ชื่อซีโร่ด้วยนะครับก็เข้าเลย โอเค เรียบร้อยครับเขาไม่รับนะครับ ก็คือต้องรอให้เขารับอีกแล้วเวรกรรม ผมสร้างเองได้ไหม เดี๋ยวลองดูดิโอ้ร้อยเดียวเองงั้นสร้างเลยก็แล้วกันครับ สร้างแบบอยู่ขำๆนะฮะ Test only เป็นการบ่งบอกว่าไม่ต้องเข้ามานะครับ <laughs> Test only นะครับอ่าสร้างเลย ทีนี้พอเราสร้างมาแล้วจะเห็นว่ามีการบริจาคนะครับ ก็ตามสไตล์เกมมือถือทั่วไปอะเนาะมาบริจาคเสร็จแล้วได้แต้มกิลมาใช่ไหมครับอ่านี่ร้อยหนึ่งนะครับ ก็ไปดูด้านซ้ายเอาไปแลกของได้เห็นไหม เออมีการซื้อ อี เอ็กซ์ พี buff ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ แต่ว่าไม่พอต้องแต้มสองร้อยอันนี้ต้องช่วยกันในในในกิลต้องช่วยกันนะฮะแล้วมีแลกของด้วย แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเราอยากจะแก้ไขอะไรก็คือมาแก้ไขที่ตรงนี้ โดยเฉพาะหัวหน้ากิลมันจะแก้ได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดมีใครสมัครมาก็ตรงนี้นะครับ ก็มารับได้ แล้วก็มีการตั้งค่าก็คือเปลี่ยนพวกคำประกมอากาศเปลี่ยนโลโก้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นร้านค้า master นะครับ คือมันต้องใช้ไอกองทุนกิวอะกองทุนกิวก็ได้มาจากการบริจาคแหละ เมื่อกี้ผมบริจาคไปพันหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนจาก silver เนี่ยให้กลายเป็นกองทุนกิวนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการ level up ได้ อ่าซึ่ง level up แล้วเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เช่น status เพิ่มหรือว่าจำนวนสมาชิกเพิ่ม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ยังทำไม่ได้ แล้วก็มีงานหนึ่งคือการเช็คอินเมื่อกี้ลืม อ่าเช็คอินด้วยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าเสี่ยงโชคนะครับ ก็กาจะปองนั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวของ costume ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูเลยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยมี cash เหลือจัดเลย เราจะเอา cash ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเอามาหมุนกาจะปองอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จัดไป ดูซิได้อะไรเอ่ย โอ้น่ารัก สีม่วงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีทองเหรอ โอ้ไม่รู้สีอะไรแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อย โอ้ให้พี่ลูน อุ้ยมีสีรุ้ง มีสีรุ้ง <laughs> มีสีรุ้งหนึ่งอัน เอาลองดูดิ อ๋อสีรุ้งเป็นอะไรเอ่ย ว้าว เทพีคิวปิดน้อย rank ยู อาร์ เลยนะครับผม rank ยู อาร์ เลยจ้า แล้วตัวอื่น อ๋อเป็นพวก monster อะเนาะ อืม เป็นพวก monster ครับ เรียบร้อยก็ได้มาตามนี้ โชคดีครับได้ ยู อาร์ ครับ พอละ เปิดรอบเดียวพอละ เดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า <laughs> โอเค แล้วพอเราได้มาแล้วด้านซ้ายบนจำได้ไหมที่มันมีตัวของ Machinery อ่ะ ไอตัวที่เราเปิดมาเมื่อกี้ก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะได้มาแน่นอนอยู่แล้วตัวนี้ เอส อาร์ นะครับ ได้ทุกคน ได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเปิดมาได้ ยู อาร์ ใช่ไหมอ่าซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ skill ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะเพิ่มความสามารถให้กับเราด้วยนะอ่าผมกดร่วมทางเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอันดับด้วยนะ เมื่อกี้เห็นเพิ่มได้ตัวหนึ่งเพิ่มหน่อยดิ เพิ่มอันดับ อืมทำให้ rank สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ status ที่จะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่ายังเป็น beta อยู่นะครับ บางอย่างยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการให้ของขวัญด้วยนะครับ อ่านอกจากพวกคิวปิดที่บินตามเราแล้วนะครับ ผู้ติดตามแล้วนะครับ ก็ยังมี companion ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ดูจากสภาพแล้วคือเอาไว้ขี่นั่นเองนะครับ ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเราไปดู setting กันนิดนึงกันแล้วกันนะครับ อยู่นี้นะ option นะฮะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการปรับการแสดงชื่อแสดงอะไรเงี้ยเนื่องจากเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนาะเออแล้วก็มีการตั้งค่านะครับ ตรงนี้คือจะเป็นตัวของกราฟิกใครสูงสุดได้เท่าไหร่ก็ลองดูกันแล้วกัน ใครไม่ lag ก็ตามนั้น แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช้ทรัพยากรสูงมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีที่เป็น ทรี ดี เลย มันเป็น Artwork ทู ดี หมดเลย ถูกไหมครับ ทรี ดี ไม่มีเลย ก็คิดว่าไม่น่าใช้สเปคสูงสักเท่าไหร่ ก็น่าจะเล่นได้นะครับ อ่าแล้วก็ความสะดวกสบายพวกนี้ครับ การตั้งค่าใช้ potion อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็อันนี้ก็สำคัญลงทะเบียน potion อัตโนมัติ เวลาที่ potion ที่เราเซตไว้อะมันหมดอะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เปลี่ยนไป potion อีกชนิดหนึ่งที่เรามีให้อัตโนมัติเอ้ยอันนี้สำคัญนะสำคัญ บางทีเราลืมแล้วตายมาไม่รู้เรื่องเลย ส่วนอันสุดท้ายก็แค่บัญชีเฉยๆเนาะก็ไม่มีอะไรพวก log อง logout แค่นั้นเอง เพราะเกมนี้เราก็ต้อง login ก่อนเข้ามาเล่นอยู่แล้วนะครับ โอ้มีมีมีค้างนิดนึงมีค้างนิดนึง โอเค ก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ Tree of Savior ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเปิดจริงว่ากันใหม่ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะฮะ น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ตอนเปิดจริงนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย